สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนตกอีกแล้วจ้า นี่พี่น้องมาอย่างแรงเลย ตกตั้งแต่ตี 1นะคะ ทางระยอง จนเนี่ยแหละค่ะ จนมาถึงบ่าย 3 โมงค่ะ ยังไม่หยุดตกเลยนะคะ สุดยอดเลยฝนวันนี้ก็เหมือนแบบตกทั้งวันทั้งคืนไปเลยเนาะค่ะ แบบปรอยๆด้วย แรงๆด้วย เดี๋ยวก็ปรอย เดี๋ยวก็แรง ผลัดเปลี่ยนกันไปวันนี้ทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ แก้วตาก็ขอเป็นกำลังใจให้คนที่ทำงานข้างนอกนะคะ หลายๆท่านก็อาจจะทำงานกลางแจ้งก็อาจจะลำบากนิดนึงเนาะ ก็ไม่นิดแล้วนะคะ เพราะว่าตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดอย่างเงี้ย คือวิ่งเข้าวิ่งออกคือลำบากมากเลย บางทีงานไม่เดินก็กลัวเจ้านายว่าอีกเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะจ๊ะ สู้ๆกันในแต่ละเรื่องราวเนาะ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา เราก็ต้องทำในหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เท่าที่เราทำได้เนาะ เนี่ยค่ะ สนามกอล์ฟก็ไม่มีคนมาตีกอล์ฟเลยวันนี้ เพราะว่าตกแรง เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด เดี๋ยวแรงเดี๋ยวไม่หยุดอย่างนี้เนาะ ก็คือวันนี้ก็ลูกค้าก็หยุดไปเลยค่ะ หยุดไปเลยไม่มาตีกอล์ฟเลยนะคะ เพราะเป็นสนามว่างเปล่า อันนี้ก็ถ่ายอีกจากมุมหนึ่งนะคะ จากมุมโซนบ้านที่ทำงาน ถ่ายไปหาสนามกอล์ฟ ตกอย่างแรงเลย ทำอะไรก็ลำบากไปหมดนะคะ ขนาดคนอยู่ในทำงานในร่มก็ยังแบบ ก็ทำสบายอยู่นะคะ อยู่ในร่ม แต่ก็คือลำบากไปเอาของโน่นนี่นั่นเงี้ยก็ขนของมาไม่ได้เงี้ยเนาะ ก็กลัวเปียก กลัวของเปียกก็จะเละเทะกันไปหมด ก็เลยหยุดไว้ก่อน วันนี้ก็แค่ทำเอาที่เท่าที่มีเนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ คลิปนี้แก้วตาก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ